ครับโอเคครับสวัสดีครับพบกับ OHMORN Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้คอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาผมจะเรียงโอริโอตามจำนวนวันเกิดของผมกับออนรวมกันมันจะได้เท่าไหร่ไม่รู้วันนี้ก็เลยซื้อโอริโอมาไว้เยอะมากมาดูกันกี่อัน ทั้งหมด ใช้งบ100 บาทพอดีเลยไปเลยก็จะใช้ทั้งหมดนี่แหละในการเรียงนะก็เลยซื้อมาหลายๆสีให้มันดูมีความสวยงามแตกต่างไม่ใช่เอาสีขาวสีเดียว เพราะ signature โอริโอเป็นสีขาวอยู่แล้วไงครีมตัวสีขาวแล้วก็เป็นบิสกิตปก2ชั้นอ่ะมาเริ่มแกะเริ่มเรียงกันเลย เอาออกไปก่อน นี่นะฮะ สีที่1นี่ ชั้นที่1เอ้ยไม่ต้องแกะจากชั้นที่1เอาบิสกิตลองก่อนต่อไป ชั้นที่2คือเราจะแกะโดยการที่เอาแค่ครีมมาต่อกันนะไม่ได้เอาทั้งตัวโอริโอ ต่อกัน มันเละจังวะ อ๋อลืมบอกมันเกิด2คนรวมกันก็27บวก11มันก็ได้30 34 44ดิ27กับ11เอ้ย38เออ38ชั้นที่3มันเละจังวะ เหมือนกินน้ำตาลเลยคอนเทนต์นี้ ออนมันเป็นคนคิดนะผมไม่ได้คิดหรอกแต่มันไม่ทำผมก็เลยต้องทำ อย่างเละอะ ไม่ต้องกอครับเดี๋ยวตัดให้ดูตอน ได้ครึ่งทางก่อนเดี๋ยวตัดให้ดูไม่ต้องไปกอมัน โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทั้งหมด27ชั้นแล้วนะฮะมาเกินครึ่งทางแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆยกมากไม่ได้เดี๋ยวพัง คือข้างล่างอ่ะมันจะเละๆหน่อยเห็นนะเบลอร์ด้วยไล่สลับสีกันไปนะฮะ คือตอนแกะบอกเลยว่าบรรจงชงไข่มากบรรจงแบบบรรจงเลยอ่ะคือ นี่บรรจงยังไงนี่เดี๋ยวแกะให้ดูคือด้วยความที่ว่าบางอันอ่ะมันจะเละแล้วมันจะแกะยากมันจะไม่เป็นแผ่นใช่ไหมผมก็ต้องนั่งอย่างนี้เลยนะ เนี่ยกว่าจะได้แต่ละอันออนมันก็คิดมาให้ทำไปทั่วมันก็ไม่ได้รู้หรอกมันทำยังไงแต่ก็ทำได้ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ได้28ชั้นแล้วนะครับใกล้แล้วอันนี้ก็ผ่านวันเกิดออนไปแล้ว27 เนี่ยมันไม่ได้แบบเปิดบิสกิตมาแล้วแกะแล้ววางเลยเป็นแผ่นเป็นแผ่นได้เลยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะมันเฮ้ย ไม่มันเอียงเอียงวะ อย่าเอียงอย่างนี้สิ19แล้วเดี๋ยวผมต้องรีบแกะหน่อยละเดี๋ยวมันร่วงต้องแกะทั้งหมด38ชั้นนะฮะ นี่ชั้นที่30มาละ แล้วบิสกิตที่เหลือจะไปทำอะไรวะเนี่ยเรียงกันเป็นแถวเชียวดูดิ โอเคชั้นที่30เรียบร้อย ต่อไปชั้นที่31เนี่ยคือมันจะเละอย่างเงี้ยเละแล้วแกะยาก ไม่เอาอันนี้ไม่เอา ชั้นที่31เนาะสีขาวจะแกะง่ายกว่าสีอื่นเลยไม่รู้เป็นไรนี่ง่ายเลย และนี่ครับผม37ชั้นและเหลืออีกแค่ชั้นสุดท้ายแล้ว โอเคเรามาต่อกันที่ชั้นสุดท้ายเลยดีกว่า ชั้นสุดท้าย38มา นั่งบรรจงมาตั้งนานอย่าพังนะ3 2 1เรียบร้อยครับผมแล้วก็อันนี้โปะเข้าไป โอริโอ38ชั้นวันเกิด OHMORN Channel นี่นะฮะ38ชั้นเฮ้ยวางก่อนวางก่อน เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวให้ดูบิสกิตที่เสียไป นี่ เห็นนะเรียงอย่างกับเป็นแบบคฤหาสน์เป็นบ้านหลังใหญ่อะไรประมาณนี้นะฮะมันจะร่วงว่ะ ครับผมก็จริงๆคอนเทนต์เนี้ยเป็นคอนเทนต์ที่ออนอ่ะมันเสนอมามันบอกให้เรียงให้สูงที่สุดเท่าที่จะเรียงได้แต่ผมมองว่าก็แค่โอริโออ่ะมันสูงมันก็แค่สูงอ่ะมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแต่เนี่ยผมก็เลยเพิ่มเข้าไปเป็น challenge ว่าเรียงเป็นวันเกิด2คนรวมกันเลยไปเลยก็เลยได้มาเป็น38ชั้นนะฮะซื้อมาก็18ห่อ54ชิ้นใช้ไปแค่38ก็ยังเหลือเอาไว้กินเล่นในวันอื่นๆต่อนะฮะเพราะต่อให้สูงไปมันก็แค่สูงอ่ะแต่ไม่แน่นะเดี๋ยวคอนเทนต์ถ้าผมทำใหม่กับออนผมอาจจะต่อสัก100ชั้นก็ได้ให้สูงไปเลยไม่อยากทำให้สูงแล้วก็ทำให้มันสูงไปเลยนะฮะอันนี้ก็แค่เป็นวันเกิดพอ challenge วันเกิด38ชั้น ขนาดโอริโอยังต่อได้แบบอุปสรรคอะไรก็ผ่านไปได้ก็ยังต่อได้โอ้สบายละออนบอกเลยโอเคครับผมก็มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยใช่ไหมฮะกับการต่อโอริโอส่วนบิสกิตที่เหลือผมอาจจะไปทำเป็นมูสเค้กโอริโอก็ได้ ผมเคยทำมูสเค้กโอริโอโดยการใช้แค่บิสกิตอย่างเดียวกับนมไปแล้วนะฮะในคลิปเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูด้านมุมบนขวามือใน YouTube นะครับผมเพราะว่าเคยทำไปแล้วส่วนครีมก็ทิ้งเหมือนกันแต่วันนี้ใช้ครีมบิสกิตไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวไปทำมูสเค้กกินแต่ว่าไม่ได้ถ่ายในคลิปนี้หรอกนะฮะมันจะได้ไม่เสียเปล่าไม่เสียเงินฟรีแล้วก็ไม่เสีย พวกวัตถุดิบอะไรไปฟรีๆด้วยนะฮะก็ส่วนคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรจะเอาอะไรมาต่อหรือมาทำอะไร challenge อะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วถ้าอยากทำคลิปอะไรไงต่อไปก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยสำหรับวันนี้ OHMORN Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ